สวัสดีค่ะ หนูชื่อปาล์มมักจะโดนเพื่อนแกล้งเสมอ อารมณ์เสียมาก
สวัสดีครับผมชื่อคิม ผมชอบเล่นเกมมาก รู้แพ้เลย แล้วผมก็หัวร้อน หงุดหงิดมากครับ
ร้องไห้ทุกวัน คนขี้แง
สำออยเหลือเกิน
คนอะไรวันนี้เหมือนฮ่า
เออขี้แง อย่าไปเล่นกับปาล์มนะพวกเธอ
โอ้ย ห่วยเว้ยห่วยอีตายแล้วตัวน้อยดูดู ดูโอ้ตายโอ้ย
ไม่มีสมาธิเรียนเลยค่ะ หนูกลัวเป็นโรคซึมเศร้า จนวันหนึ่งคุณครูพาหนูนั่งสมาธิ นั่งในท่าที่สบาย หายใจเข้า ออก ช้าๆ เรียกสติมาดูลมหายใจ พอนั่งทุกวันจิตใจหนูก็สงบมากขึ้น ก็ลืมเรื่องที่ทำให้อารมณ์เสีย มีสมาธิในการเรียนมากขึ้นด้วยค่ะ ใครจะมาล้อมาแกล้งหนูก็ไม่สนใจค่ะ หนูมีความสุขมากค่ะ
หลังจากที่ได้นั่งสมาธิทุกวัน ผมก็มีสติมากขึ้น ใจเย็นลงมากครับ
คือศีลคือการรักษากายและวาจาให้เรียบร้อยดีงามสม่ำเสมอ สมาธิคือการฝึกฝนจิตให้สงบ มั่นคงซึ่งเป็นปัจจัยทำให้ถูกต้องตามความเป็นจริง
สมาธิทำให้มีสติ
สมาธิทำให้เราใจเย็น
สมาธิทำให้เรามีปัญญา สมาธิทำให้สมองปลอดโปร่ง
สมาธิทำให้เราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์